สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบสัปดาห์นี้การงานและการเงินของท่านจะราบรื่นดีหรือไม่ และที่สำคัญมีโชคมีลาภเข้ามาไหมนะคะ ความรักทั้งคนโสดและไม่โสดมีความสุขดีหรือเปล่าหรือว่าปะทะกันในรอบสัปดาห์นี้มารับฟังกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานของชาว ลัคนาและชาวราศีเมถุนชาว ลัคนาเมถุนในรอบสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของท่านนะคะ นั่นก็คือว่าสัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ในเรื่องของการเจรจา ท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ ใช้หลักการในการพูดคุย มักจะเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดเวลาพูดคุย ท่านจะคือพูดได้ง่ายถ้าท่านนะคะพูดคุยเรื่องอะไรกับใครก็ตามในรอบสัปดาห์นี้ ถ้ามีการพูดคุยโต้ตอบกันไปมา ถ้าเขาตั้งคำถามกลับมาท่านมักจะเอาอยู่นะคะไหวพริบดีนะ อ่าไหวพริบดี ตอบโต้ได้แบบคือพูดอะไรออกไปคนเขาก็เชื่อ พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีเอางี้แล้วกันนะคะ ถ้าท่านมีการพูดคุยผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จแม้แต่ท่านใดที่จะยื่นเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารเรื่องงาน เอกสารเรื่องเงิน เอกสารส่วนตัวต่างๆ นานา นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ดีนะ อ่ะ เหมาะแก่การพูดคุยติดต่อสื่อสารทุกรูปแบบนะคะ ทั้งยื่นเอกสารทั้งติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ และถ้าท่านคาดหวังจะให้ประสบความสำเร็จท่านจะทำสำเร็จในรอบสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่ดีพูดอะไรออกไปคนเขาก็เชื่อ และที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดี ถ้ามีการปรึกษาหารืออะไรก็ตาม หรือแม้แต่ขอความช่วยเหลือจะประสบความสำเร็จนะคะ พูดคุยกับใครก็ได้ ทุกเรื่องในรอบสัปดาห์นี้ เพราะเป็นสัปดาห์ที่ดีของท่านมีเสน่ห์ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวเฉลียวฉลาดไหวพริบดี ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้น คือพูดง่ายๆจะไม่มีคำว่าทางตัน แม้แต่ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะมีความรู้สึกว่าการงานของท่านราบรื่นขึ้น พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานก็มันเหมือนกับว่าเห็นใจซึ่งกันและกันมากขึ้นช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ ศัตรูไม่มีนะในรอบสัปดาห์นี้มีคือพูดง่ายๆศัตรูจะศัตรูจะห่างหายไปจากท่านในรอบสัปดาห์นี้เขาอาจจะยุ่งๆนะคะ จนไม่มีเวลามาวุ่นวายกับท่านถ้ามีการเดินทางก็มักจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าบางท่านจะมีการเดินทาง อาจจะเป็นการพูดคุย หรืออาจจะเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ที่ท่านอยากไปนะคะ นั่นก็หมายความว่าการเดินทางการพูดคุยจะนำมาซึ่งข่าวดี เดินทางแล้วได้รับบรรยากาศดีๆ ไปแล้วมีความสุขได้ไอเดียใหม่ๆกลับมา ฉะนั้นอย่าเก็บตัวนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ถ้ามีโอกาสได้เดินทางเดินทางเถอะค่ะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านได้เดินทางมันเหมือนกับว่าท่านจะได้รับสิ่งดีๆ ได้รับพลังบวก มันเหมือนกับการดึงพลังบวกเข้าหาตัวเอง ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ มีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆนะ อาจจะ ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ หรือว่าทีมงานใหม่ๆ จะมีการรวมกลุ่มรวมทีมชั่วคราว เพื่อทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์นั่นเองนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ดีค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้ ท่านใดที่มีปัญหาค้างคาใจกับใครก็ตาม สัปดาห์นี้เปิดใจนะคะ ปรับความเข้าใจพูดคุยกันได้นะ ถ้าท่านนั้นยังอยากจะคบหาต่อไปนะคะ หรือถ้าท่านใดกำลัง พูดคุยผลประโยชน์ค้าขาย หรือแม้แต่ถ้ามีไอเดียใหม่ๆเข้ามานะคะ ถ้าท่านลงมือทำมักจะประสบความสำเร็จ ค้าขายเป็นสัปดาห์ที่ดี ท่านมีดวงได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น บางท่านจะได้ออเดอร์เพิ่มด้วยนะคะ คือพูดได้ง่าย เจรจาพูดคุย ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ ค้าขายมีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่ม เป็นสัปดาห์ที่เหมาะแก่การ ลงมือทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ และที่สำคัญ การทำงานของท่านราบรื่นขึ้น ไม่ค่อยมีปัญหาลุยให้เต็มที่นะคะ ปัญหาที่คาราคาซังในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้จะได้รับการแก้ไขค่ะ มีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะ พูดจาเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จ ท่านเป็นคนที่ คือพูดได้ง่าย ไม่มีใครพูดคุยสู้ท่านได้อะเป็นคนที่คุยเก่งทำงานเก่งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าดีแต่ปากนะคะ โดยเฉพาะท่านจะมีความคิดริเริ่มว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆด้วยในรอบสัปดาห์นี้อาลุยให้เต็มที่มีข่าวดีๆเกิดขึ้นน่าสนใจมากๆ ชาวเมถุนสัปดาห์นี้ไม่ธรรมดานะคะ มันจะมีคำว่าข่าวดี ถ้ากำลังรอคอยสิ่งใดจะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของการเงินของท่านกันบ้างนะคะ การเงินของท่านก็เป็นสัปดาห์ที่ท่านหมุนเงินเก่งนะ ชาว ชาวเมถุนสัปดาห์นี้ทำงานเก่งหาเงินเก่งหลายท่านนะคะ จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่ม หรือบางท่านนะคะ จะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ ได้เงินที่ท่านรอคอย ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าว หรือว่ากำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะ ได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาด้วย เงินบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้มา มันจะมีเรื่อง อึ้งอึ้ง เรื่องน่ายินดีเกี่ยวกับการเงินมีดวงได้เงินพิเศษนะคะ และที่สำคัญถ้าท่าน ค้าขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ในหน้าต่างๆซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสัปดาห์นี้นะคะจะมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นค้าขายมีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่มอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นลุยให้เต็มที่ถ้าท่านนะคะ คาดหวังเงินจากส่วนใด และลงมือทำบอกได้เลยว่าถึงแม้ว่ามีปัญหาท่านก็จะได้เงินนั้นมาในที่สุดถ้าเงินติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ชาวเมษท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ พูดจาเป็นเงินเป็นทองพูดเรื่องอะไรมักจะประสบความสำเร็จจะเป็นคนที่ดูดีพูดจาหวานหูคือพูดอะไรกับใครก็ตามคนเขาจะเชื่อนะคะฉะนั้นลุยให้เต็มที่นะคะอยากจะพูดคุยเรื่องเงินพูดได้เลยค่ะในเรื่องค่าใช้จ่ายท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางจะได้ไปยังสถานที่ที่ท่านอยากจะไปนะคะและท่านจะได้พบเจอหรือว่า พูดคุยกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานและที่และสาเหตุนี้ก็จะเป็นที่มาของรายจ่ายของท่านด้วยจะมีรายจ่ายใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะคะแต่ก็เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านจะหมุนเงินได้หมุนเงินได้คล่องมีโอกาสได้เงินพิเศษพิเศษ ถามว่าสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่อ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในรอบสัปดาห์นี้พอมีลุ้นแต่ดูๆแล้วนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอานี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินที่ท่านจะได้มาจากงานฉะนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เสี่ยงแค่นิดเดียวก็พอนะคะเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอแต่ถ้าท่านลงมือทำ มักจะประสบความสำเร็จนะคะทำอะไรแล้วจะได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านคาดหวังมีคนนำเงินมาให้ มีคนนำงานมาให้นะคะการที่เขานำเงินมาให้อาจจะไม่ได้ให้ท่านฟรีๆนะอาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนนั่นก็หมายความว่าท่านใดที่กำลังทำเรื่อง หรือว่ายื่นเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองขอกู้ขอยืมเงินจากสถาบันการเงินจะประสบความสำเร็จนะคะโดยภาพรวมการเงินหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องมีเงินพิเศษเข้ามาค่ะด้านความรักเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะพูดเพราะปากหวานท่านจะเป็นคนที่มีพลังงานบางอย่างนะคะโดยเฉพาะคนโสดนะจะมีพลังงานบางอย่างภายในตัวท่านมีออร่าดูสวยดูหล่อต่อให้ท่านไม่ใช่คนหน้าตาดีมันจะมีพลังงานบางอย่างในตัวท่านนะคะดึงดูดคนให้สนใจท่านคนโสดเนื้อหอมนะต่อให้อยู่ในที่ทำงานก็พูดคุยกับใครเพื่อนฝูงคนรอบข้างเขาก็จะรักและเมตตานะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาสัปดาห์นี้ และจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะแต่ท่านไม่สนใจหรอกเพราะว่า ชาวเมถุนสัปดาห์นี้ท่านกำลังยุ่งยุ่งอยู่กับการทำงานนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่ หรือว่าแต่งงานแล้วสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะชีวิตคู่ไม่มีปัญหานะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีด้วยมีดวงได้รับข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะสำหรับชีวิตคู่ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ